ก็ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นเซลล์อยู่ฝ่ายขายค่ะ
ครับผมก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับดูแลจัดเลี้ยงนะครับ
ปกติเป็นพนักงานเสิร์ฟของห้องอาหารสโมสรทหารบกค่ะ
เป็นแม่บ้านอยู่ที่สโมสรทหารบกนะคะ
เมื่อก่อนผมเป็นเทรนเนอร์ครับ
รู้สึกว่าเราก็คือเป็นอีกหนึ่ง step ที่เราต้องปรับตัวขึ้นมาก็ด้วยหน่วยงานของเราอะค่ะมันเป็นหน่วยงานราชการก็ยินดีที่จะรับใช้ประชาชนอยู่แล้วอะค่ะ
หน้าที่ผมก็เลยต้องเปลี่ยนไปนะครับที่อย่างเช่นผมก็จะมีหน้าที่คอยขับรถกอล์ฟบ้างนะครับดูแลผู้ป่วยนะครับผู้สูงอายุนะครับ
เปลี่ยนหน้าที่มาเป็นแม่บ้านโรงพยาบาลสนามทำเกี่ยวกับความสะอาดเช็ดโต๊ะเก้าอี้ที่มีผู้มาใช้บริการแล้วตั้งแต่หน้าสโมสรค่ะ
อยู่ในแผนกคัดแยกขยะติดเชื้อค่ะ
สโมสรทหารบก แปรสภาพเป็นโรงพยาบาลสนามก็จะลงไปที่จุดคัดกรอง
ว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะแต่ว่าพอมาเห็น ประชาชนที่เขามาเขาเหนื่อยกว่าเราเขาเดือดร้อนเราก็ต้องช่วยแล้วก็ให้มันผ่านพ้นไปให้เร็วที่สุดอะค่ะ
ผมภูมิใจนะครับที่ได้รับหน้าที่ตรงนี้นะครับผมยินดีแล้วก็มีความภาคภูมิใจมากเลยครับสำหรับรอยยิ้มของทุกคนนะครับที่มอบให้เป็นคำขอบคุณนะครับ
ภูมิใจค่ะที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งถึงแม้จะเป็นส่วนเล็กๆได้ช่วยเหลือกันในช่วงสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
ยินดีให้บริการผู้ป่วยทุกคนนะคะที่เข้ามาใช้ในบริการของศูนย์พยาบาลสนามสโมสรค่ะ
ก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตไปด้วยกันนะคะ
พอเห็นประชาชนมาใช้บริการมาตรวจคัดกรองก็หายเหนื่อยครับ ได้ช่วยประชาชนครับ
เจ้าที่สโมสรทหารบกและทีมแพทย์ จะทำงานอย่างเต็มที่เพื่อให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้รับการบริการ
เป็นไปตามสั่งการของนายกรัฐมนตรี และเป็นนโยบายของผู้บัญชาการบก ที่จะทุ่มเททรัพยากรที่มีทั้งหมด เพื่อที่จะดูแลให้การบริการกับประชาชน ทุกคน ทำด้วยใจจริงๆไม่ต้องบอก ไม่ต้องพูดอะไรมากนะทุกคนทำงานแสดงออกถึงความรักความรับผิดชอบที่มีต่อประชาชนอย่างแท้จริง